ขอเจริญสุขสวัสดี ท่านผู้รับฟังรับชมรายการธรรมะสบายดี วัดมณีวนารามทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับท่านเช่นเคย ท่ามกลางบรรยากาศของชีวิต ที่หมุนเวียนเปลี่ยนไป ตามกาลตามเวลา ไม่ว่าจะเป็นปีเก่าผ่านไปปีใหม่มาถึง ชีวิตเรามันก็ต้องดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ในสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็น พิธี ที่ในช่วงนี้ มีการจัดงานกันก็คืองานสมโภชพระประธานบ้าง พุทธาภิเษกบ้าง การจัดงานในลักษณะอย่างนี้ ถามว่ามีสิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นอย่างไรบ้าง ประการที่หนึ่งก็คือได้รำลึกนึกถึงพระพุทธคุณ ประการที่สองได้สนับสนุนให้มีการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม ประการที่สามให้ได้บำเพ็ญบารมี ประการที่สี่ ให้ได้สร้างความสามัคคีเกิดขึ้นในชุมชนวัดวาอาราม การที่เราได้มีโอกาสในการระลึกถึงพุทธคุณนี้ ย่อมหมายถึงพระธรรมคุณพระสังฆคุณ เพราะว่าพระรัตนตรัยก็จะอยู่ด้วยกัน เวลาที่มีการจัดงานก็จะสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตภควตาธัมโมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ เรียกว่าเอาอิสวาสุ อิก็คืออิติปิโสสวาก็คือสวากขาโตสุก็คือสุปฏิปันโนมาสวดมาสาธยาย นั่นแหละมีโอกาสในการรำลึกนึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณไปพร้อมกัน สนับสนุนส่งเสริมให้มีการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย จะสังเกตว่าผู้ที่ไปร่วมในพิธี จะสมาทานศีลแปด บวชเนกขัมมจารีบวชเนกขัมมจารินี เรียกว่า เป็นการ ที่มีความสำคัญสำหรับญาติสำหรับโยมเนี่ยล่ะไปแล้วก็ไม่ใช่สมาทานศีลห้าธรรมดาสมาทานอัฏฐศีลศีลแปด เนี่ยก็เกิดความเป็นสิริมงคลสำหรับชีวิตได้เช่นเดียวกันเรียกว่าเป็นการไปประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม แม้เพียงชั่วขณะได้สมาธิเป็นคณิกะสมาธิ ถึงไม่ได้อุปจารสมาธิถึงไม่ได้อัปปนาสมาธิ ขอให้มันเป็นเพียงสมาธิชั่วขณะก็เป็นการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม เราได้พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสตินั่นก็คือส่งเสริมให้มีการประพฤติปฏิบัติธรรม บำเพ็ญบารมีเนี่ยล่ะคนเราเกิดมา เราจะได้ยินครูบาอาจารย์ท่านพูดว่าคนเราเกิดมาเพื่อสร้างบารมีนะนั่นก็แสดงว่าถูกต้องแล้ว เรามาสร้างบารมีกัน สร้างบุญญาบารมีเนี่ยล่ะไม่ว่าจะเป็นทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมีสัจจะบารมีบารมีทุกอย่างเนี่ย เราก็ดำเนินรอยตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กว่าที่พระองค์จะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณพระองค์ก็บำเพ็ญบารมีสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนกัปอันนี้เนี่ยเราก็ได้ศึกษาเล่าเรียนกันมา เพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสในการบำเพ็ญบารมี บางทีทำบารมีให้เป็นอุปบารมีทำให้เป็นปรมัตถบารมีสูงยิ่งขึ้นก็ยิ่งจะดีเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ได้บำเพ็ญบารมีทาสีเนปะวิขสะอะเมอุเนี่ยเรียกว่าตั้งแต่ทานบารมีจนกระทั่งถึงอุเบกขาบารมี สร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชนวัดวาอาราม เวลาที่วัดวาอารามได้จัดงานอย่างนี้พระภิกษุสงฆ์สามเณรภายในวัดก็มีความสมัครสมานสามัคคีญาติโยมทายกทายิกาอุบาสกอุบาสิกาต่างมีความขมีขมัน ในการช่วยกันประคับประคองการจัดงานตระเตรียมสถานที่เป็นพลังแห่งความสมัครสมานสามัคคีสุขาสังคัสสะสามัคคีสมัคคานังตโปสุโขเนี่ยล่ะความสมัครสมานสามัคคีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเกิดขึ้นในหมู่ใดชุมชนใดมันก็เป็นความสุขนำความเจริญรุ่งเรืองมาให้เพราะฉะนั้นจึงเกิดคุณเกิดอานิสงส์อย่างนี้ ดังนั้นท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายมีโอกาสมีเวลาเนี่ยบางทีเราสามารถที่จะไปร่วมการร่วมงานได้ก็สละเวลาไปก็เป็นบุญเป็นกุศลสำหรับชีวิตเนี่ยเอาแต่ชีวิตเอาแต่ความตั้งใจเอาแต่ศรัทธาที่มีความเชื่อมั่นไป เราก็สามารถที่จะได้บำเพ็ญบุญบารมีได้สร้างคุณงามความดีให้เกิดขึ้นแก่ตัวตนของเราโดยไม่ต้องลงทุนมากเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็นำสิ่งต่างๆเหล่านี้มาเพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจเผื่อว่าท่านที่มีความต้องการประสงค์ปรารถนา ในการไปร่วมในพิธีต่างๆก็จะได้มีความสบายใจว่าโอ้เราเนี่ยได้มีโอกาสในการสร้างบุญญาบารมีอย่างนี้มีวัตถุประสงค์อย่างนี้อย่างน้อยที่สุดเราก็ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยนั่นแหละคือสิ่งที่เป็นคุณค่าที่มีความสำคัญสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีขอความเจริญในธรรมจงเกิดมีแก่สาธุชนทุกท่านตลอดกาลนานเทินขอเจริญพร